สบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดอนมื้อนี้เนาะพี่น้องสาวดอนกะสิพากันมาเฮ็ดข้าวนุ่มมัน ขนมมกเนาะหรือว่าขนมแดบเพราะว่าทางฝั่งลาวก็เอิ้นว่าขนมมกเดี๋ยว มาเบิ่งมาชมบรรยากาศนำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้เพราะว่าจุเฮาก็สิใส่ครกมองนี่เนาะพี่น้องครกมองอยู่ด้านหลังของสาวดอนเนาะก็เป็นครก ที่ว่าอยู่ทางอันบ้านของสาวดอนเนาะยังอยู่ประมาณสองหน่วย ที่เพิ่นอนุรักษ์เมียนให้คนรุ่นหลังได้เห็นเนาะ เฮาก็สิใส่ครกมองตัวนี้นะตำข้าวหรือว่าบดข้าวเหนียวที่เฮามาละเอียดแล้วเฮาเอามาเฮ็ดข้าวนุ่มเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง อันนี้อันสู้เฮาเนาะมีสติงแล้วก็มีเอื้อยไข่ค่ะ <laughs> ทีมงานพี่น้องตอนนี้กำลังพากันเฮ็ดขนมมก
ขนมมุกขนมแหนบ
สิเฮ็ดขนมมกกินแม่นขนมมกขนมแหนมนี่แหละพี่น้องเด้ ตอนนี้ก็กำลังตำข้าวอยู่เนาะ
ตำกระตามใส่พกหม้อ
อันนี้ก็คือครกมองพี่น้อง
พกแต่บุราณ
อ่าครกมองตั้งแต่ข้าวโบราณนะสติงอ่ะสติงว่า
นี่พกแต่บุราณย้อนยุคไปตั้งแต่สามสี่สิบปีขึ้นหลังกับว่าดอยได้เนาะคำพี่น้องผู้ใดอยู่เมืองนอกกา ที่ฮู้จักว่าโคกหม้อสมัยตำขาวตะกี้อันนี้ก็เพราะว่ามีไว้ก็เพราะว่าตอนนั้นยังเฮ็ดกับปุ่นกับปุ่นแหละก็อนุรักษ์ไว้
เออเด้พี่น้องอันนี้ก็คือครกมองเนาะแต่สมัยอันสามสิบปีขึ้นหลังพุ่นเลยพี่น้องแต่ข้าวยังบ่มีโฮงสีก็คืออยู่ทางลาวเฮาเนาะเพิ่นก็สิใส่ครกตัวนี้น่ะตำข้าวเนาะตำข้าวสารน่ะพี่น้องเออตำข้าวเปลือกแล้วก็เอามาพัดให้มันเป็นข้าวสารนะพี่น้องแล้วก็นึ่งกินเนาะตำข้าวเมาข้าวห้างอิหยังก็เป็น
ตำข้าวเหมาข้าวห้างว่าได้
นี่แหละพี่น้อง
ตอนนี้คนขนมต้อง
ตอนนี้ก็กำลังใส่ครกมองอัน ตำข้าวอันสิเฮ็ดขนมพี่น้องเฮ็ดขนมขนมแหนบบ่
ขนมมุกขนมแหนบว่าได้
เออขนมหมูขนมแหนมนี่กำลังตำตอนนี้ ผู้คนเฮาระวังเด้อผู้คนเฮานะ <laughs>
พี่น้องอยู่เมืองนอกคันอยากเห็นโคกกระเบื้องเด้อตอนนี้น่ะ
มีอัน อยู่บ้านเฮาคือสิแม่นยังเหลือตั้งแต่
ยังเหลือแต่บอล
ยังเหลือตั้งแต่อัน
ก็เพิ่นบ่เลย
อยู่นี่เลยพี่น้องยังเหลือแต่สองอันเนาะ
ยังอยู่สองบอล
ครกมองอันที่ว่าเพิ่นอนุรักษ์ไว้เนาะแต่ก่อนเพิ่นก็เฮ็ดกับปุ่นขายสติงเนี่ยพี่น้องเพิ่นเฮ็ดกับปุ่นขายเพิ่นก็ใส่โคกนี่แหล้วเนาะตำข้าวปุ้น
อยู่บ้านห้วยนี่
ในบรรยากาศเพิ่นก็เซาเฮ็ดแล้วเดี๋ยวนี้ก็อนุรักษ์ไว้ <laughs> ไว้ให้ลูกให้หลานให้คนรุ่นหลังได้เห็นนำกันเด้พี่น้องว่า อันครกมองเป็นแบบใดเนาะครกมองที่ใส่ตำเขาในอันสมัยสามสิบปีขึ้นหลังนี่พี่น้อง ใส่แทนอันโฮงสี แต่ปัจจุบันนี้ก็มีโฮงสีขาวแหละก็ทันสมัยกันเนาะเพิ่นก็ ไปสีขาวอยู่โฮงสีอันนี้
มันก็เป็นเดี่ยวแล้วว่าเบาก็ได้
เออ แม่น ตำตำสะ <laughs> จังได ไหวเนาะ ตำปิดยังว่า เดี๋ยวไปก่อนพี่น้องตอนนี้ผู้คนคนบ่ทัน
เดี๋ยวเมืองนอกเพิ่งเดินเพิ่งเดินคือหอดบ้านแน่นอนเฮ็ดอีกหก พ่อครับ ดอนเขาก็
เดี๋ยวนี่ค่ะ
โอ้
เออจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ นั่นได้ค่ะ
เดี๋ยว
นี่พี่น้องตำผ่านไปประมาณสองนาทีข้าวเฮาก็มุนแล้วอันนี้ก็คือข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง ข้าวเหนียวที่เฮามาไว้นี่มาไว้แล้วก็เอามาตำมาตำหรือว่ามาบดให้มันเป็นให้มันมุนให้มันมุนแบบแป้งนี่พี่น้องเพื่อไปเฮ็ดขนมมันมก
ออกแห้งบ่ออกแห้งมันเป็นเม็ด เอาหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่ง
หลังจากเฮาตำเฮาตำแหลกเลยพี่น้องเฮาก็มาห่อน
กวาดเอาไว้
ห่อนให้มันนั่น
เออกวาดไปขางมัน
ให้มันละเอียดบ่ให้มันอันนั้นบ่ซะเตียง
บ่ให้ให้มันเอาอ่อนตัวอ่อนๆเอาไป ใส่ ตัวใดเป็นเม็ดก็เอาไปตำรับอีก
ห่อนเอาตัวมันนั่นตัวมันละเอียดเนาะตัวใดที่ว่ามันบ่แตกเฮาก็ไปตำคืนเนาะ
แมน
นี่พี่น้อง ขั้นตอนการเฮ็ดขนมมกอยู่ทางฝั่งลาวใส่เครื่องมือแบบโบราณนี่พี่น้องเอ้ยนี่ หกหม้อง เครื่องมือในการบดข้าว บดหรือว่าตำข้าว พี่น้องตอนนี้ก็เอาแป้งข้าวเหนียวอันผสมกับข้าวที่เฮาตำแหลกแล้วเด้พี่น้องนี่เนาะ
เฮ็ดเขามันแสบเลยบัดห่อข้าวก็เฮ็ด
เนาะห่อข้าวเฮาก็เฮ็ดอีก
คนน้ำจะคนได้สิ
หลังจากเฮาตำข้าวเหนียวที่เฮามาอัน เฮามาแล้วแล้วเฮามาตำมาบดละเอียดนี่พี่น้องเฮาก็เอามาผสมกับแป้งข้าวเหนียวเลย เพื่อบ่ให้มันแข็งเนาะเพื่อให้ เพื่อให้อันเนื้อขนมมันนุ่มนะพี่น้องนี่ เช้าให้มันเข้ากันเลย
ก็จะเอามาใส่ถุงมือ
พี่น้องตอนนี้กะ เวลี่เพิ่นก็กำลังขัวอันใส่ขนมมกอยู่เด้อพี่น้องนี่
นี่สิขัวใส่ขนมมกเด้อพี่น้องเด้อแล้วมันสิเป็นก้อยหรือเป็นมันแหละว่าเบิ่งน้ำกันเด้อ
<laughs>
ข้อยก็บ่เคยเฮ็ด
มันน้ำแข็งเกเร
ขัวใส่อันมะพร้าวพี่น้องมะพร้าวที่เฮาบดแล้วนี่
ให้มันหอมเด้อพี่น้องเด้อผู้เฒ่าเก่าของข้าเฮ็ดแบบนี้แหละสมัยแต่กี้
ว้ากลิ่นหอมโซยๆมาแล้ว
ขยะมันบ่พอ มันสิบ่พอเกียร์เด้อพี่น้องเด้อเขาเจ้าว่าวนะ
<laughs>
ตามเคยสังเกต
หอมเด้
กินนี่นะ
เนี่ยน้ำตาลนี่นะมาใส่ไปลูก
เอาใส่น้ำตาลใส่ธรรมดานะไม่ท้องใส่น้ำตาลในนี้ธรรมดาแล้วก็นวดนวดขาวนะไม่ท้อง ข่อยก็ยังงงว่าเจ้าเอ้าคือสิใส่น้ำตาลขัวนี่
มันแข็งบ่จะใส่นะเออแม่นนั่นแหละ
หมูมันเย็นแล้วมันก็แข็งไงนั่ง
บัดมันจะเผาบอกพร้าวมันคือบ่แข็งหั่น
อือ
ข่อยก็จังว่ากันเนี่ยปลาโลปลาติงเลย
บัดใส่บักพร้าวมันบ่แข็งเนี่ย
<laughs> แนวมันบ่ <laughs> คั่วอันมะพร้าวใส่อันกับน้ำตาลพี่น้องเฮ็ดใส่ขนมมก
ขัวบักพร้าว
ใส่ขนมมกบ้านเฮาอันนี้
นี่แข็งนี่เห็นบ่นี่
มันแข็งแล้ว
อาจับดูปลาติงน้อง
คน
คนไปคนมา
โคเล
ๆซอย
นี่
โคเลโคเล
กันหลายๆคนได้กินไว้ได้พี่น้องมื้อนี้นี่
ก็เล่ก็เล่ก็เล่
ทีมงานเฮามีแต่เอื้อยแต่น้องเฮ็ดกินนำกันพี่น้องปันกันกิน
อืม
เป็นได
ขม
รสชาติ
สีขมๆหน่อยนึง
นี่ก็เกลือ
<laughs>
รสเกลือความมาหอนนี้รสเกลือความรสเกลือ ว่าสิไปบ้านน้าเตยซะดอกว่า ความลงอ่าโลดกลายเป็นเอ็มข้อเข้ม
เอาอันนั้นเอาเนาะ ขูดเอาเนาะ
แกงคือกัน โอ้ยลูกตาดาวดาก็จะสีหอดสิเลย
ไปพ่อ พ่อ
บอกให้ดังพื้นดังไพ่
โอ้คือสีหมองม่วงกวนนวลค่ำเนาะ
อืม ที่มองกวนนอนข้าง
เดแดงเลยเด้มันเนี่ย
ก็เป็นตะกินอยู่น้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย อ่ารสชาติจะสิเป็นอะไรแหละ สีขมๆนัวๆเข้มๆโอ้ย
บ่ได้หรอกของนอกก็ได้
ครบรสบ่
มาสางว่าจริง
<laughs>
ข้างเมืองนี้บ่ใส่บอกบอกติ๊กบ่ใส่แบงนัวก็ประแดกบอกเพิ่นว่า
ไปไป
โอ้ยน้ำตาลขึ้นละท่านละละลายนี่นะพี่ เบิ่ง
เบิ่งนี่สิหัวแอกๆอยู่แล้วนะ
กันยาอยู่แล้ววะ ตะโบน ขึ้นโตก็ได้
ไม่ใช่บุญนะคือสิบ่ขึ้นฮอดเอื้อยคือสิบ่ขึ้นฮอดน้องดอกเนาะคือสิบ่ขึ้นฮอด ขึ้นฮอดแต่บ่
คือสิบ่ขึ้นหอดป้างม่วงหิมพานต์คือซุมข่อย
คือฮอดแต่บักทอบกับบักออฟประมาณนั้นแหละใจเจ้านั่นเด้อแม่ยายบุญคันเจ้าพังแม่ยายติงว่าเดียวนี้นั่น ข่อยว่าคิดว่าเบิ่งเจ้าน่ะเจ้าขึ้นฮอดแต่ล้านสองคนกายหันคือสิบ่คิดน้ำไผ
บุตรีบุตตานี่
เบิดหำ
สิโตมันได้เพียง
ของเบิด
ข้างนี้ก็กำลังคั่นแป้งอยู่พี่น้อง
หนวดหนวดหนวดแล้วก็กองลงเลย
กำลังนวดแป้งอยู่ตอนนี้
บ่ได้แม่นแป้งเด้อพี่น้องเข่า ไม่ดอนเบาพิษ
<laughs> เขาผสมแป้งบ่
แกะอยู่ได้ท้องบ่ได้ก้มได้ท้องบ่ได้ก้มได้ไม่ดอน
พี่น้องตอนนี้เราก็กำลังสิมาห่อขนมมกเนาะนี่ หลังจากเราขัวใส่แล้วเราก็นวดแป้งเรียบร้อยแล้วนะพี่น้องแล้วก็สิพากันมาห่อเลยบัดนี้ เขี่ยอีอะไรนี่นะ เออเอา อันนี้เองพระเองมันบ่ เฮ็ดเป็นอันนี้แล้วนี่แหละนี่นี่มันก็ติ เฮ็ดจะเฮ็ดอีกก่อนใหญ่ทันใด จะตักซะเลยบ่ทีนี้ เออตักใส่ในนี้เนาะ
หลายโหมันใหญ่โหหอมันก็ได้
<laughs> ห่อใหญ่พี่เนาะเฮ็ดให้มันแซ่บๆว่ะใส่ซ้ำนี่เนาะ ใส่พอประมาณนี่พี่น้องนี่ อ้าขอยเฮ็ดแปลกหลายบ่วะ เฮ็ดห่อใหญ่ๆนะพี่น้องกินห่อเดียวอิ่มโลด แล้วนี่แล้วเอาบ่วงมาหาในตัวนี้เนาะ เด้อเด้อเด้อสิห่องามเด้อข้อยก็บ่เคยห่อเลยอ้าวฝนบ่แลนจ้ะ เอาปีอย่าลิ้นหน้าเอาปี หายมันในปะติง พี่
ยาลูกยา
อย่ามาลิ้นหน้าเลยนะลูกแป้ง
มาพี่มากินขนมพี่มาพี่ป้าสิให้กินอันนี้ไว้ลูกไว้
พี่เอ้ย
มากินอันนี้มา
อยู่น่ะบ่ไล่หายเลยพี่อย่าไปลิ้นหน้ามันเด้ ป้าพี่น้องห่อ ห่อทะบิดบ่งามมาเด้อนี่ ทะบิดยังงามซำนี้เนาะ
มันถึงไปสิงามทำได้
บอกเองยองเองนี่พี่น้องห่อ ขนมหมูห่อฟังทะบิดนี่
เฮ้ยผมน่าเริ่มสา
เมืองเอลี่เพิ่นกำลังมุกอยู่พี่น้อง
กำลังมุกไปตองกับพ่อพ่อค่ะ
เราห่องามงาม
งามคือคน
<laughs> งามคือคนเลยเนาะ
กระนายเนาะ
ทางนั้นน่ะทางนั้นน่ะซีมเนี่ยได้เจ้านี่ซีมนู้นหามแสบอยู่บ่
แม่ว่าทำนี่จะ
อันเด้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 นี่เอาปีกกระยากนำได้เนี่ยอ่ะ
จวนดูแบบ
อ่ะบ่ายค่อยๆบ่ายค่อยๆ
แกให้มันเย็นได้ลูกเด้อ
มันหอนอยู่ดอก
อืม
อ่ะมันเย็นเลยเดี๋ยวไอ้เจ้านี่ไอ้เจ้านี่ใครให้เบิ่งแน่เจ้านี่หน้าตาของขนมมุกน่ะ
จะจะเหยียบได้ลูกข้ามลูกพูน
ป้านี่พี่น้องสุกแล้วใจหมักข้าวคักแน่
อย่าเหยียบได้ลูกเด้ออย่าเหยียบ
แม่บุญกินนมมุกกินนมมุกมา มาห้องเพลงให้พังในห้องเพลงกลับกาบให้พังได้ไหม ห้องเพลงกลับกาบพังแน่
ของเพลงน้องให้สะดอนทางด้วย
มาเถิน
แหมเปิดปั่นนะมาขูดยังใช้ให้ซ้ำ
น่ะ
ยาได้หลายเอ้ย
เพิ่นสิเฮ็ดเพียงเพิ่นสิจับหมอเลยพี่น้องมื้อนี้พวกเอ้า มันเพียงหมอเป่าที่นั่นน่ะโอ้ยนักเด้นักเด้โอ้ยนักอะลี
ใบบัวนะ
ปิวปิวเลยจุ๊กแก
ว่าภาษาปากีส ว่าภาษาปากีสออกคลิปบ่ลูก
เฮ็ดเพี้ยนน่ะนะเฮ็ดเพี้ยนน่ะนะ ฮะ
อีหลาลินของข้างนอกอ่ะบ่ลูก คายคาย
ลินเพี้ยนน่ะเฮ้ยลินเพียง
เฮ้ยจูโต
ด้วย
อ่อนอ่อนอ่อนผู้บนมีเขา
เช้าใบบุญน้อย
ผู้บนมีเขาเลยอะ
แซ่บบ่ปีอู้ปีหิวแหละพี่น้อง
เห็นบอกคอยว่าเอาแน่เห็นบอกคันจูจ่าบ่ท่าบ่ใส่น้ำมันลายน่ะมันติด
ค่อยๆลูกค่อยๆสิเฮีย นี่กินน้ำผู้กินก็กินผู้ห่อก็กำลังห่อเลยพี่น้องเอ้ยมาเด้อมากินขนมมกน้ำเด็กๆเด้อป้าใบบุญใบบุญเฮ็ดไปลูก
เออเจ้าเสื้อคอยนี่นะปะติง เอาไปให้ไก่กินลูกอ่ะปะติง
ไปกินไก่นะ
เออ
กินไก่นะปะติง
มัมมัมบ่มัมมัม พี่พี่ขนมมกกินหน่อยขนมมกน่ะ
มาหน่อยลูกมากินน้ำอ่านไหมมากินน้ำไอพี่ไหม
มากินนะไอพี่ไป กินมก
ออกมาจากไข่
ใบบุญมัมมัมแน่
มึงมาส่ง ส่งผมดูกันนะดอน
ผมมันหลายนะนางเนาะ
เอาเก็บเมียนนี่ ของอีดาวเด้อเก็บเมียนคาแปะเอา
เด็กๆกำลังกินขนมมกอยู่พี่น้องมาเด้อมากินน้ำใบบุญกับออปปีเด้อกินขนมน้ำใบบุญ
เด้แกอีกว่าในห้องแกให้น้องแน่แกให้น้องในท้อง
แซ่บอะ แซ่บคัก
อืมเหี่ยมก็ ไม่เอา
กระโตน่ะใหญ่กว่าอ้ายแหละใหญ่กว่าออปปีแหละกระโตน่ะ
กลัวแล้วปีแค่นี้ยายกลัวแล้ว
เออ ออปปีสี่ปีพุ่นนี่นะจักปีใบบุญน่ะสองปีปลาย
สองปีไป
โอ้ยบ้านจู่ไปกันนะ
สองปีปลายกับสี่ปีได้พี่น้องนี่แน่ผู้
จู่อีบิวอะ
หมูหน่อยไปแล้วผู้
จุงอีบุญนะ
เออกันว่าอีบิวอะไร
นุ่มหมูข้าวกันแล้วแล้วตอนนี้ก็กำลังปั่นกันเอาเมื่อหนึ่งไฟหนึ่งมันอยู่พี่น้อง
แต่ ญาติตั้งแต่เมียไปดอนพักขมิบเนาะ
<laughs> แน่ตัวนี้สุกแล้วตัวนี้
ญาติเมียไป
กินมากินนี่ก็แซ่บแซ่บพี่น้องหวานหวาน
บ่ย่านก็ได้สิชวนมันไปตลาดอยู่จักเมื่อ
อ่าพี่น้องคลิปนี้ก็สิปิดไว้สำนี้เด้อพี่น้องเด้อไว้พอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนพี่น้องสวัสดี